ก่อนอื่นก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสื่อมวลชนนะครับ ที่ให้เกียรติมา ร่วมฟัง เฮียแถลงข่าววันนี้นะครับ ก็ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับวันนี้จริงๆเนี่ยประเด็นที่จะพูดก็มี3ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็เรื่องของ กรณีเหตุการณ์ของ ฟิล์มแล้วก็แอนนี่เนี่ยว่าวันนี้เนี่ย ปัญหามันเดิน ไปถึงไหนนะครับ แล้วก็สถานการณ์ณวันนี้เป็นอย่างไร ซึ่งเฮียก็จะมีแง่มุมเดิมๆนะฮะมาพูดให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ ส่วนเรื่องที่สองก็จะเรื่องของ อนาคตของฟิล์มนะครับ ที่อาเล็กได้ทำการตัดสินใจแล้วนะครับ เรื่องสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องที่เราจะ พูดอะไรเกี่ยวกับแอนนี่สักหน่อยนะครับ แต่ว่าก่อนจะเข้าเรื่องการแถลงข่าววันนี้ ก็อยากจะขอคุยกับสื่อนะครับ เพื่อนๆสื่อทุกคนเนี่ยเป็นการส่วนตัวนะครับ ว่าจริงๆก็เราก็เห็นว่า เรื่องของ ฟิล์มกับแอนนี่เนี่ยก็เป็น เรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจมากนะครับ กว่า เกือบ10 กว่าวันแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมากนะครับ ว่า สื่อคือพวกเราเนี่ยให้พื้นที่นะครับ กับข่าวนี้มากเกินไปครับทีนี้ผมก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับ อยากจะชวนพวกเราคุยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องของคนสองคนก็จริง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ทั้งฟิล์มนะครับหรือทั้งแอนนี่ด้วยก็เป็น คนของประชาชนนะครับ แล้วก็เป็นที่สนใจของประชาชน ที่สำคัญเรื่องนี้วันนี้ มันก้าวข้ามเรื่องของส่วนตัวแล้วนะครับ มันกลายเป็นประเด็นสังคมไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างเห็นต่างนะครับ ผมก็อยากจะฝากพวกเรา เพื่อนๆสื่อมวลชนก็คือ ผมคิดว่าพวกเรา ควรจะต้อง จับติดนะฮะเกาะติด นะครับ ข่าว กรณีของฟิล์มและแอนนี่ไปจน มันจะมีข้อสรุปนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมคิดว่ามันมีผลนะครับ กับภาพลักษณ์ โดยเฉพาะเรื่องของจริยธรรมในสังคมนะครับ ซึ่งพวกเราก็มีส่วนรับผิดชอบร่วมกัน ประเด็นที่สองคือ มันมีผลนะครับกับภาพลักษณ์ของ วงการบันเทิงของพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะบอกว่าวงการบันเทิงของพวกเราเนี่ย ภาพลักษณ์มันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยพวกเรามีส่วนรับผิดชอบร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ตราบใดที่มันยังไม่มีข้อสรุป ก็อยากจะฝากพวกเราว่า พวกเราต้องช่วยดูแลนะครับ และตามติดข่าวนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้มาเนี่ย เฮียก็ เข้ามาจัดการปัญหานี้นะครับ ด้วยความ ก็ต้องเรียนตรงๆว่าด้วยความอดทนนะครับ อึดอัดนะครับ แล้วก็ ต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับ โดยต้องใช้เหตุและผลเป็นหลักครับวันนี้เรื่องที่มันสำคัญที่สุดก็คือ เราจะลืมเรื่องของเหตุและผลไป ส่วนใหญ่ตอนนี้เราไปเน้นเรื่องของอารมณ์ นะครับความรู้สึกและกระแสซึ่ง ก็ต้องฝากพวกเราเหมือนกันว่าพวกเรามีส่วนนะครับในการที่จะช่วยกัน ชี้นำหรือนำเสนอ เนื้อหานะครับที่เป็นเหตุและผลนะครับ ต้องตัดเรื่องของอารมณ์ นะครับความรู้สึกออกไปนะครับคือกรณีของ ฟิล์มแอนนี่เนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ย เฮียได้พูดตั้งแต่วันแรกนะครับที่มีปัญหานี้เนี่ย นิยามหนึ่งที่เฮียคิดว่ามันเป็นข้อสรุปของ กรณีของฟิล์มแอนนี่ก็คือความจริงนะครับจะปกป้องทุกคนนะครับไม่มีใครหนีความจริงไปได้นะครับยังยืนยันว่าเรื่องนี้จะต้องจบที่ อยู่ในกรอบเรื่องนี้ไม่มีใครหนีความจริงไปได้นะครับ ตั้งแต่เกิดเรื่องของฟิล์มแอนนี่มานี่จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนสองคนก็จริงแต่ว่า RS เองเนี่ยก็ปฏิเสธ ความรับผิดชอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเราก็มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับกับ ฟิล์มรัฐภูมิในฐานะที่เราดูแลฟิล์มอยู่นะครับแล้วก็เรื่องนี้สุดท้ายอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่า มันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะครับมันเกิดเด็กขึ้นมาคนหนึ่งแล้วก็มีการกล่าวอ้างว่านี่เป็นลูกของฟิล์ม แล้วก็มันก็กลายไปเป็นประเด็นสังคมนะครับเฮียก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาบ้างนะครับนี่ก็อยากจะเรียนว่าจริงๆการที่ RS เข้ามามีส่วนร่วมนี้ก็เป็นเรื่องของ เป็นความรับผิดชอบร่วมครับอีกประเด็นก็คือเรื่องของ อย่างที่เรียนสักครู่ว่า RS เองก็ต้องแสดงนะครับในแง่ของจริยธรรม และก็ความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับเพื่อให้เรื่องราวนี้ แสดงมาให้ชัดเจนใครผิด ถูกอย่างไรก็รับผิดชอบกันตามสภาพนะครับ ซึ่งอย่างที่เรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนผิดกันได้นะครับแต่ขอให้รับผิดชอบแล้วก็แสดงตัวมา เรื่องอื่นๆก็คงจะ เดินหน้ากันต่อไปได้นะครับ ต้องเรียนว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยก็เป็น10 วันที่ ก็ไม่คิดว่าชีวิตหนึ่งเฮียจะต้องมาแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับเราทำธุรกิจเนี่ยก็ทำแต่เรื่องธุรกิจ ก็โอเคแต่ว่าถือเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ก็สนุกนะครับก็แชร์กับพวกเราอย่างนี้แต่ว่าก็ต้องเรียนว่า วันแรกตั้งแต่มีเรื่องนะครับ สิ่งแรกที่บอกฟิล์มไปอย่างที่ทราบกันแล้วว่าคือลูกผู้ชายนะครับทำผิด กล้าทำกล้ารับนะครับแล้วก็ไปพูดกับสื่อให้พูดความจริง ซึ่งก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่ฟิล์ม พูดความจริงแต่อาจจะพูดไม่หมดนะครับเพราะว่าจริงๆก็ต้องเรียนว่าเรื่องราวของเขาสองคนเนี่ยปีกว่าเนี่ยมันมีเรื่องราวเยอะนะครับคงไม่มีใครสามารถพูดอะไรได้ครบถ้วนนะครับ ในส่วนของเฮียเองเนี่ย ก็ต้องเรียนตามตรงว่า เฮียไม่ได้สนใจข้อมูลของฟิล์มหรือแอนนี่มากนักครับเฮียเองก็มีการหาข้อมูลส่วนตัวนะครับ ในเชิงลึกนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับถ้า เชื่อไม่ได้หรือไม่เป็นประโยชน์ในการพิจารณาจัดการปัญหานี้เฮียจะตัดทิ้ง เฮียจะหาข้อมูลที่ยืนยันได้ แล้วคือปักใจเชื่อ เมื่อปักใจเชื่อแล้วถ้าไม่สามารถมาแสดงตนได้ ข้อมูลนั้นก็ยังเป็นเรื่องที่เฮียไม่สามารถมาพูดได้นะครับ ประเด็นของ กรณีของฟิล์มแอนนี่วันนี้เฮียอยากจะเรียนพวกเราว่าจริงๆแล้วก็อยากจะเรียนเรื่องของข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งมีผลนะครับมีผลให้พวกเรา มองเรื่องของ ฟิล์มแอนนี่ในแง่มุมที่เปลี่ยนไป ข้อมูลที่เฮียมีเนี่ยก็คืออยากจะเรียนว่าวันนี้เนี่ย จริงๆอยากจะบอกว่า พฤติกรรม ครับผมอยากให้เรียนว่าพฤติกรรม สิ่งที่เฮียมีข้อมูลและอยากจะเรียนว่าผม เช็คข้อมูลมานะครับในรอบ1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เฮียไม่ทราบว่าแอนนี่ คบ กับเพื่อนชาย จำนวนมากน้อยเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เฮียทราบและยืนยันได้ก็คือในช่วงเดือนธันวานะครับปลายเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวาปี52แอนนี่ได้พูดกับผู้ชาย4 คน นะครับ ได้พูดกับผู้ชาย4 คนนะครับ ในลักษณะเดียวกันรูปแบบเดียวกันนะครับโดยการไปบอกผู้ชาย4 คนนี้ว่า ท้องด้วยนะครับแล้วก็เป็นลูกของผู้ชายแต่ละคน แล้วก็ขอเงิน 250,000 ประมาณนี้นะครับ2 ใน 4ที่เฮียจะสามารถ เผยแพร่กับพวกเราในวันนี้ได้ก็คือ1ในนั้นคือฟิล์มรัตภูมิ 2คือคุณจุน นะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ ในแง่ของจริยธรรมผู้ชายที่ไป มีความประพฤติ ใช้ชีวิตสนุกอย่างเงี้ย ในแง่จริยธรรมผมคิดว่า ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าผิด แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเนี่ย ทั้งฟิล์มและจุนก็ถือว่าเป็นคนที่น่าสงสัยนะครับที่ผมพูดถึงจุนเนี่ยก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆพวกเราอาจจะทราบดีกันว่าเรื่องจุนนี่เราก็ทราบก่อนแต่สิ่งที่ผมอยากจะยืนยันวันนี้นะครับก็คือ เฮียเองได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารทางช่อง 3แล้ว นะครับมีการยืนยันว่า จุนเอง นะครับได้มา เล่าความจริงทั้งหมดนะครับที่เกิดกับตัวเขา ให้กับผู้บริหารช่อง 3ฟังนะครับซึ่งผมคิดว่าทั้งจุนและฟิล์มเนี่ยในมุมของเฮีย คือเหยื่อนะครับ คือเหยื่อของการกระทำครั้งนี้นะครับแล้วก็อารมณ์เดียวกันครับเมื่อครั้งแรกนี่ก็ตกใจ ตกใจกลัวอนาคต กลัวชื่อเสียง แก้ปัญหา ในแนวทางคล้ายๆกันแต่เป็นแนวทางที่ผิด สำหรับผู้ใหญ่อย่างที่เฮียมองนะครับฟิล์มเองแก้ปัญหาด้วยการ ยอมทุกอย่างนะครับแล้วก็เข้าไป ช่วยเหลือดูแล ส่วนจุนเองใช้วิธีหนีไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็โอนเงินนะครับกลับมาให้ประมาณรวมแล้ว 200,000 กว่า รายละเอียดอื่นๆผมคงพูดเท่านี้นะครับเพื่อจะยืนยันว่า ข้อมูลที่มีมันจะสะท้อนพฤติกรรมนะครับแล้วก็ มีการยืนยันแล้วจากผู้ใหญ่นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องน่าสงสารนะครับเป็นแค่2 ใน 4อีก2เนี่ย เฮียละว่าไม่พูดนะครับเพราะว่าถ้าข้อมูลมันยัง รอให้เขาพร้อมที่จะมาเผยตัวก่อน นะครับสิ่งที่อยากจะพูดกับพวกเราวันนี้ก็คือ แง่มุมเนี่ยมันมีเรื่องราวซับซ้อนระดับหนึ่ง มันเรื่องของพฤติกรรมแล้วอยากจะบอกว่า เรื่องเหล่านี้พวกเราต้องช่วยกันนะครับ ตามหาความจริงให้เกิดนะครับปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ ส่วนเรื่องของฟิล์มรัฐภูมินะครับหลังจากที่เราได้มีการพิจารณานะครับวันแรกที่เกิดประเด็นนี้ขึ้นเนี่ยเฮียก็ได้มีการ ระงับงานชั่วคราว นะครับจนกว่าคือให้เวลาฟิล์มไปจัดการปัญหานะครับแล้วก็บอกฟิล์มว่า ไปจัดการปัญหาให้เรียบร้อยก่อนนะครับพร้อมแล้วค่อยกลับมาคุยกันเรื่องงานซึ่งหลังจากที่เขาไป จัดการปัญหาต่างๆนะครับกับคุณแม่แล้วเนี่ย เท่าที่ดูก็เห็นว่าเขา เข้าใจปัญหาทุกอย่างนะครับแล้วก็ ออกมารับผิดแล้วผิดในมุมหนึ่งก็คือความการใช้ชีวิตที่ประมาท ไม่รอบคอบที่สำคัญคือ มันก็ส่งผลกระทบกับตัวเขานะครับค่อนข้าง จะหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควร ก็ในช่วง10 วันที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าเป็น10 วันที่ฟิล์มและครอบครัวเนี่ย มี ความทุกข์นะครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เขาต้องรับ เพราะเป็นเรื่องที่เขา พลาดไปก่อขึ้นมาเองนะครับแล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นแล้วเฮียก็ได้เห็นก็คือ ทั้งฟิล์มและครอบครัวแสดงออกนะครับถึงการ พร้อมที่จะรับผิดชอบในทุกกรณีนะครับ ไม่มีเงื่อนไขนะครับแต่ปัญหาเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าปัญหามันจบไม่ได้ด้วยคนคนเดียวนะครับมันมีเงื่อนไขอื่นๆหรือมีคู่กรณีเข้ามาเกี่ยวข้อง นั้นวันนี้เราพิจารณาแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่าฟิล์มได้รับรู้ถึงบทเรียนครั้งนี้แล้วนะครับทีมเราก็ได้ ทางผู้บริหารของ RS เองก็ได้ตัดสินใจว่าเราจะคืนโอกาสงานแต่แบบมีเงื่อนไขให้กับฟิล์มนะครับ ก็คงจะมีการเรียกฟิล์มเข้ามาพูดคุยนะครับงานบางชิ้น ที่คิดว่ายังพอให้ทำได้ต่อโดยไม่กระทบ หรือไม่สร้างความเสียหายกับคนอื่นมากเนี่ยก็อาจจะให้ฟิล์มกลับมาทำแต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าในช่วงที่หยุดไป10 วันเนี่ย มันก็มีงานบางตัวที่ หลุด ไปแล้วนะครับแล้วก็มีงานอีกหลายๆตัวที่ เรา cancel ไปแล้วนะครับดังนั้นการกลับมาของฟิล์มครั้งนี้ ตัวเขาเองก็ต้องยอมรับว่า มันจะต้องมีเงื่อนไขนะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ย ทีมกำลังไป work ในรายละเอียดอยู่ ครับ ส่วนเล็กน้อยตอน ทิ้งท้ายเนี่ยก็อยากจะฝากนะครับคือเฮียก็อยากจะฝากไปถึงแอนนี่และครอบครัว ก็อยากจะฝากว่าจริงๆวันนี้สิ่งที่อยากจะพูดและส่งสัญญาณไปก็คือ เฮียว่าควรจะหยุดพฤติกรรมได้แล้วนะครับแล้วก็ ออกมาสารภาพ พูดความจริงนะครับกับสังคม เฮียคิดว่าวันนี้แม้มันจะสายไปแล้ว แต่มันยังมีโอกาสนะครับ สิ่งต่างๆที่ทำไปไม่ถูกต้อง ยังแก้ไขได้นะครับผมเชื่อสุดท้ายแล้วสังคม ก็คงให้อภัยนะครับ ที่สำคัญกว่านั้นผมคิดว่าอย่างที่เฮียย้ำมาตลอดเวลาว่าเรื่องนี้ มันมีเด็กคนนึงเกิดขึ้นมานะครับ สิ่งที่ต้องรีบจัดการให้เรียบร้อยก็คือ อย่าทิ้งปัญหาทุกอย่างนะครับไปไว้ที่เด็กและให้เด็กคนนี้เติบโตมาพร้อมกับปัญหา นะครับ ผู้เกี่ยวข้องเข้ามาพัวพันกับปัญหากรณีของแอนนี่กับฟิล์มเนี่ยหลายๆคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องทุกคนก็รับผลกระทบไปต่างๆกันนะครับมากบ้างน้อยบ้างตามแต่กรณีแต่ผมคิดว่าเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแต่เป็นผลผลิตนะครับเป็นผลจากการทำ พฤติกรรมหรือการกระทำที่ไม่ถูกเนี่ยผมว่าเราต้องแก้ไขนะครับ สังคมกำลังจ้องมองแล้วก็อยากจะฝากทิ้งท้ายว่า ความจริงนะครับเป็นสิ่งไม่ตายนะครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายไม่มีใครหนีความจริงไปได้นะครับแล้วก็ คนที่ท้าทายความจริง ไม่เคยรอดสักรายเพราะฉะนั้น ก็อยากจะฝากนะครับแล้วเรื่องนี้ผมคิดว่ามันควรจะจบได้แล้วแล้วก็ จริงๆเรื่องที่อย่างที่คนวิพากษ์วิจารณ์ถึงว่า10 กว่าวันที่ผ่านมาเนี้ยเราอยู่กับข่าวนี้มันจบไม่ได้หรอกครับ เพราะถ้าตัวแปรสำคัญไม่ยอมให้จบนะครับ